ตอนที่สิบห้า ว่าด้วยญาณที่ห้า ภังคญาณ ว่าไว้ดังนี้ ภังคญาณ หมายความว่า เป็นญาณที่พิจารณาเห็นการดับไป ของ รูปนาม โดยส่วนเดียว ดังมีวจนะถะแสดงว่า อุทยัง มุญจิตวาวะเยปวัตตังญาณัง ภังคญาณัง แปลว่า ญาณที่ปล่อยความเกิดแล้ว เป็นไปในความเสื่อม ชื่อว่า ภังคญาณ องค์ธรรมได้แก่ ปัญญา เจตสิก ในมหากุศลญาณ สัมปยุตตจิตดังนี้ ก็เมื่อโยคาวจรกำหนด และชั่งใจไตร่ตรองในรูปนามทั้งหลายว่า ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ และเป็นอนัตตาอยู่เสมอเสมอ วิปัสสนาญาณ ก็มีกำลังแก่กล้าขึ้น สภาวะของสังขารทั้งหลาย ปรากฏรวดเร็วมาก ทำให้วิปัสสนาญาณ กำหนดไม่ทันความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความเป็นไป หรือนิมิตของสังขารทั้งหลาย สติและวิปัสสนาญาณ คงกำหนดตั้งมั่น อยู่เฉพาะนิโรธ คือ ความสิ้นไป ความเสื่อมไป ความแตกทำลายไป ของสังขารทั้งหลาย แต่เพียงอย่างเดียว ดังนี้ เมื่อสมาธิญาณแก่กล้าแล้ว สังขาร อารมณ์ทั้งหลาย ย่อมปรากฏ แก่โยคีผู้ปฏิบัติโดยอาการ ที่หายไป หายไป จนเมื่อเวลาเกิดขึ้นหรือตั้งอยู่ ก็ไม่เห็นเลย ถึง สันตติ ความสืบต่อ ความเป็นไป ก็ขาดตอน สันฐานก็ปรากฏ อาการหายไป จะเกิดได้ก็เพียง นิโรธ ที่มีความสิ้นไป เสื่อมไปและแตกไปเท่านั้น คำว่านิโรธมีสองอย่างคือ ข้อหนึ่ง อุปาทนิโรธ ได้แก่ความดับ ที่ ยังมีอาการเกิดขึ้น ดังนี้ ข้อสอง อนุปาทนิโรธ ได้แก่ความดับ ที่เป็นมัคคนิโรธ เช่น นิโรธของท่านผู้เข้าผลสมาบัติ และนิโรธสมาบัติดังนี้ สำหรับนิโรธศัพท์ในที่นี้หมายถึง อุปาท นิโรธ คือ ความดับที่ยัง มีการเกิดขึ้นอีก ดังนี้ ปัญญาในการกำหนดรู้ความดับไป ของอารมณ์อยู่เนืองๆหรือปัญญาที่กำหนดรู้อารมณ์โดยความสิ้นไป ความเสื่อมไป ชื่อว่า ภังคานุปัสสนาญาณ ดังนี้แล การกำหนดเห็น เนืองๆว่าไว้ดังนี้ การกำหนดเห็นเนืองๆในอารมณ์ โดยความดับไป ความสิ้นไป ความเสื่อมไป คำว่า เห็นเนืองๆ หมายความว่าเห็นเนืองๆในอารมณ์นั้น โดยความไม่เที่ยง มิใช่เห็นเนืองๆโดยความเป็นของเที่ยง เห็นเนืองๆ โดยความเป็นทุกข์ มิใช่เห็นเนืองๆโดยความเป็นสุข เห็นเนืองๆโดยความเป็นอนัตตา มิใช่เห็นเนืองๆโดยความเป็นอัตตาดังนี้ จึงเกิดความเบื่อหน่าย มิใช่เกิดความเพลิดเพลินยินดี คือตัณหาที่ประกอบด้วยปิติดังนี้ เกิดความปราศจากกำหนัด มิใช่เกิด ความกำหนัด เกิดความดับไป มิใช่เกิดขึ้น เกิดจากการสลัดทิ้งไป มิใช่เกิดการยึดถือไว้ ดังนี้ เมื่อเห็น เนืองๆโดยความไม่เที่ยง ก็ละอนิจจสัญญา ได้ คือความจำหมายว่าเที่ยง เมื่อเห็นเนืองๆโดยความเป็นทุกข์ ก็ละสุขสัญญาได้ คือ ความจำหมายว่าเป็นสุข หรือ เห็นเนืองๆโดยความเป็นอนัตตา ก็ละ อัตตสัญญาได้ คือ ความจำหมายว่ามีตัวตนออกไปเสียได้ เมื่อโยคาวจรกำหนดเห็นเนืองๆในสังขารทั้งปวง โดยความไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์ และ โดยความเป็นอนัตตาแล้ว ก็ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย ไม่เพลิดเพลิน ไม่ยินดี ปราศจากความกำหนัด การละความกำหนัดคือราคะ ในขั้นนี้ เป็นไปด้วยอำนาจแห่งวิปัสสนาญาณขั้นโลกิยะ เท่านั้น ดังนี้แล เมื่อโยคาวจรกำหนดเห็นเนืองๆในสังขารทั้งหลาย โดยความดับไป และเป็นผู้ปราศจากความกำหนัดคือราคะแล้ว ก็จะสามารถกำหนดเห็นเนืองๆในสังขารทั้งปวง ที่ไม่เคยเห็นโดยความดับไปได้ ด้วยอำนาจแห่งวิปัสสนาญาณโดยลำดับ และการมนสิการในสังขารเหล่านี้ ก็เห็นแต่ความดับไปเพียงอย่างเดียว ไม่เห็นความเกิด เมื่อโยคาวจรปฏิบัติมาถึงอย่างนี้แล้ว ก็ชื่อว่า สลัดสังขารทั้งหลายทิ้ง ไป ไม่ยึดถือไว้ดังนี้แล เมื่อผู้ปฏิบัติเห็นเนืองๆในสังขารทั้งปวง โดยความไม่เที่ยง โดยความเป็นทุกข์ โดยความเป็นอนัตตา ซึ่งทำให้เกิดการสละกิเลสทั้งหลาย พร้อมทั้งขันธ์ และ อภิสังขาร คือบุญและบาปทั้งหลาย ด้วยอำนาจตทังคะปหาน ละได้ด้วย องค์ธรรมนั้น ปริจจาคะปฏินิสสักโค คือการสลัดทิ้งไปด้วยการสละหรือทำให้เกิดการมุ่งหน้าเข้าสู่พระนิพพาน ดังนี้ อันเป็นสภาวะตรงข้ามกับสังขตธรรม หรือน้อมไปสู่นิพพานนั้น ด้วยการเห็นโทษของสังขตธรรม ที่เรียกว่า ปักขันธนปฏินิสักโค คือการสลัดทิ้งไปด้วยการมุ่งหน้าเข้าไป ดังนี้ เมื่อผู้ปฏิบัติประกอบด้วยอนุปัสสนา มีอนิจจานุปัสสนา ทุกขานุปัสสนา อนัตตานุปัสสนา ดังกล่าวมาแล้วนั้น จึงละกิเลสได้ด้วยตทังคะปหาน และมุ่งหน้าหรือน้อมไปสู่นิพพาน อีกทั้งไม่ยึดถือกิเลสไว้ด้วยการทำให้เกิด และไม่ยึดถือสังขตธรรมไว้ด้วยการไม่เห็นโทษ ดังนั้น จึงกล่าวว่าเป็นการสลัดทิ้ง ไม่ยึดถือไว้ ดังนี้แล เมื่อโยคีบุคคลกำหนดรู้จิตที่มีรูปเป็นอารมณ์อยู่เนืองๆ โดยความดับไปนั้น มีลักษณะสองประการคือ ข้อหนึ่ง กำหนดรู้ความสิ้นไปของรูปที่เป็นอารมณ์ของจิตดังนี้ ข้อสอง กำหนดรู้ความสิ้นไป เสื่อมไปของจิตที่มีรูปเป็นอารมณ์ด้วยจิตอีกดวงหนึ่ง ดังนี้ ปฏิสังขาวิปัสสนาว่าไว้ดังนี้ ปฏิสังขาวิปัสสนาคือการเห็นแจ้งด้วยการกำหนดรู้อารมณ์อยู่เนืองๆ ปฏิสังขาวิปัสสนานี้มีลักษณะสามประการคือ ข้อหนึ่ง การย้ายไปสู่อารมณ์ หมายความว่าเมื่อเห็นความดับของรูปด้วยจิตดวงใดแล้ว ก็พึงเห็นความดับของจิตได้ด้วยจิตดวงอื่นต่อไปอีก ข้อสอง คงที่อยู่ในอารมณ์ หมายความว่า ในขณะที่กำหนดรู้อยู่เนืองๆ นั้นก็พิจารณา แน่วแน่ แต่ในความดับไป ของสังขารเท่านั้น ไม่พึงพิจารณาถึงความเกิดขึ้นดังนี้ ข้อสาม มีกำลังเข้มแข็งในการนึกคิด หมายความว่า มีความสามารถ ในความนึกคิดต่อกันไป ไม่มีหยุด ขั้นเลย คือ เมื่อเห็นความดับของรูปแล้ว ก็เห็นความดับของจิตต่อไปอีก ปฏิสังขาวิปัสสนานี้ก็ชื่อว่า ภังคานุปัสสนา เหมือนกันดังนี้แล วยลักขณะ วิปัสสนาว่าไว้ดังนี้ วยลักขณะวิปัสสนาคือ การเห็นแจ้งลักษณะ ของความดับไป วยลักษณะ วิปัสสนานี้มีลักษณะสองประการคือ ข้อหนึ่ง เมื่อกำหนดรู้อารมณ์คือ สังขารในปัจจุบันโดยความแตกดับอยู่ แม้สังขารในอดีตหรืออนาคต ก็กำหนดรู้ ได้ เช่นเดียวกัน ว่าเคยแตกดับมาแล้ว และจะแตกดับต่อไป ตามลำดับของอารมณ์ที่เคยเห็นมาแล้ว สมดังที่พระโบราณอาจารย์ทั้งหลายกล่าวไว้ว่า ภิกษุผู้มีความเห็นบริสุทธิ์ในสังขาร ซึ่งมีอยู่ในปัจจุบัน ย่อม นำเอาความเห็นบริสุทธิ์ ในสังขารที่เป็นอดีตและอนาคต ด้วยว่าสังขารทั้งหลาย แม้ทั่ว ทั้งปวงก็มีปกติแตกสลายไป เหมือนหยาดน้ำค้างแห้งไป เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาฉะนั้น ข้อสอง มีลักษณะน้อมไป ในนิโรธ คือ เมื่อกำหนดรู้ความดับไปของอารมณ์ในปัจจุบัน ในอดีตและในอนาคตแล้ว จิตก็จะน้อมไป โอนไปสู่ความดับไป อย่างหนักแน่นดังนี้ ว่าด้วยอธิปัญญาวิปัสสนาว่าไว้ดังนี้ อธิปัญญาวิปัสสนาคือ การเห็นแจ้งด้วยปัญญาที่รู้ยิ่ง มีลักษณะสามประการคือ ข้อหนึ่ง มีการกำหนดรู้อารมณ์ คือรูป ด้วยความแตกดับอยู่เนืองๆดังนี้ ข้อสอง เมื่อกำหนดรู้ความแตกดับของรูป ด้วยจิตดวงใดแล้ว ในขณะต่อมาก็กำหนดรู้ความแตกดับของจิตดวงนั้นๆได้เช่นเดียวกัน ดังนี้ ข้อสาม เมื่อกำหนดเห็นความดับของสังขารทั้งปวงอยู่เนืองๆ ความว่างเปล่าก็ปรากฏ ชัดขึ้นว่า สังขารทั้งหลายนั้นเอง เป็นสิ่งที่แตกดับไป การแตกดับของสังขารทั้งหลายนั้นนั่นเอง ที่สมมติกันว่า เป็นการตาย แท้ที่จริงไม่มีสัตว์หรือบุคคลใดๆเลยที่แตกดับหรือตายไป ดังนั้นพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายจึงกล่าวไว้ว่า ขันธ์ทั้งหลายดับไปมิใช่สัตว์หรือบุคคลใดๆ ความแตกดับของขันธ์ทั้งหลาย เขาเรียกกันว่าความตาย โยคีผู้ไม่ประมาทเห็นอยู่ซึ่งความแตกดับของสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยอุบายอันแยบคาย เหมือนช่างเจียระไนเห็นแก้วที่ตนเจาะอยู่ด้วยเพชรฉะนั้น แล เมื่อโยคาวจรปฏิบัติมาจนถึง ภังคานุปัสสนาญาณแล้ว จิตใจย่อมไม่ส่ายไปส่ายมาในทิฏฐิต่างๆ มีสัสสตทิฏฐิเป็นต้น และเป็นผู้ ที่มีมนสิการอยู่เสมอว่า สิ่งที่ยังไม่ดับ ก็กำลังดับ สิ่งที่ยังไม่แตก ก็กำลังแตก ไม่มนสิการถึงความเกิดขึ้น ความตั้งอยู่ ความ เป็นไป และนิมิตของสังขารทั้งหลายทั้งปวง คงเห็นแต่ความแตกดับเพียงอย่างเดียว ประดุจบุคคลที่กำลังเห็นการแตกดับของภาชนะ ที่บอบบาง หรือเห็นการแตกกระจายของฝุ่นละออง ที่กำลังปลิวว่อนอยู่ในอากาศ เพราะบุคคลใช้วัตถุมีก้อนหินเป็นต้น ทุ่มไปที่กองฝุ่นหรือเห็นดุจการแตกของเมล็ดงา ที่กำลังถูกคั่ว หรือเหมือนบุรุษที่ยืนอยู่ณริมฝั่งสระโบกขรณี หรือ ริมฝั่งแม่น้ำเมื่อฝนกำลังตกอยู่อย่างหนัก เขาก็สามารถเห็นต่อมน้ำใหญ่ๆ เกิดขึ้นบนผิวน้ำแล้วแตกไปในทันทีทันใดฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงหมายถึง โยคาวจรที่บรรลุถึงภังคานุปัสสนานี้ จึงตรัสว่า พญามัจจุราชย่อมไม่เห็นบุคคลซึ่งกำหนดเห็นโลก คือขันธ์ห้า เหมือนเห็นต่อมน้ำ พร้อมพยับแดดฉะนั้นดังนี้แล อานิสงส์ของภังคญาณว่าไว้ดังนี้ เมื่อโยคาวจรเห็นอยู่เนืองๆว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงแตกดับไปแตกดับไป อยู่อย่างนี้นั้น ภังคานุปัสสนาญาณก็จะมีกำลังแก่กล้า พร้อมด้วยอานิสงส์แปดประการคือ ข้อหนึ่ง ละภวทิฏฐิได้ ข้อสอง สละความรักใคร่ในชีวิตได้ ข้อสาม มีความเพียรมั่นคงในการปฏิบัติได้ ข้อสี่ มีอาชีวะบริสุทธิ์ได้ ข้อห้า ละความทะเยอทะยานได้ ข้อหก ปราศจากความกลัวได้ ข้อเจ็ด ประกอบด้วยขันติและโสรัจจะได้ ข้อแปด อดกลั้นต่อสิ่งที่ไม่พอใจ และในความกำหนัดยินดีได้ ด้วยเหตุนั้นพระโบราณอาจารย์ทั้งหลายจึงได้กล่าวไว้ว่า มุนีที่มีปกติเห็นเนืองๆซึ่งความแตกดับ ครั้นเห็นคุณอันยอดเยี่ยมแปดประการแล้ว เหมือนบุคคลที่มีผ้าโพกศีรษะ ซึ่งไฟกำลังไหม้อยู่ ก็กำหนดเห็นแล้วเห็นเล่าอยู่ด้วยภังคานุปัสสนาญาณนั้น เพื่อบรรลุอมตะคือนิพพาน ดังนี้ จบ ภังคญาณเพียงเท่านี้ แล